รายงานสำนักงานพลังงานแห่งชาติจีนแสดงให้เห็นว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าโดยรวมของประเทศในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ระดับ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง สะท้อนถึงการขยายตัวอย่างแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจและสังคมของจีน เมื่อแยกตามประเภทของอุตสาหกรรมพบว่าภาคเกษตรกรรมมีการใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ภาคอุตสาหกรรมการผลิตเพิ่มขึ้น สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อย ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ภาคบริการเพิ่มขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง นอกจากนี้การใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนของประชาชนก็ได้เติบโตอย่างโดดเด่นโดยเพิ่มขึ้น สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบ ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ผู้เชี่ยวชาญระบุว่าปริมาณการใช้ไฟฟ้าโดยรวมของสังคมเป็นหนึ่งในดัชนีที่สำคัญในสะท้อนระดับการกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมในประเทศจีน โดยการเติบโตในเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บ่งชี้ถึงความมั่นคงและพลวัตของเศรษฐกิจจีนในช่วงครึ่งปีแรกปีนี้